ครับ ตอนนี้เรากำลังจะ ไป อำเภอบ้านค่ายนะครับ จะไป ไหว้หลวงปู่ทิมนะครับ ที่วัดละหารไร่ นี่คือเส้นทางนะครับ ครั้งแรกนะครับที่จะเดินทางไป กราบสักการะหลวงปู่ที่วัดนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ เส้นทางไปก็ สวยงามครับ ถนนหนทางก็เรียบไม่ขรุขระแต่ ดูท่าทางรถจะเยอะนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะรถ ใหญ่รถ10 ล้อรถบรรทุกส่งของนะครับ เป็นเส้นทางที่ สบายตาครับ นี่ก็ขับรถอยู่นะครับสองฝากฝั่งนี้ก็ จะมี ไร่สับปะรดนะครับ สลับกับ ป่ายางนะครับ นานแล้วนะครับไม่ได้มานะครับ มา ข้างหน้าจะเป็นภูเขานะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับ สวยงามจริง ๆ ครับ บรรยากาศสวยงามจริง ๆ ครับเนี่ยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ตื่นตาตื่นใจมากเลยครับผม สวยงามจริง ๆ นะครับ อาจจะมองว่าเป็นการขับรถที่ ประมาทแต่เราก็ไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรมากมายนะครับผม ไม่ได้กีดขวางนะครับ สวยงามครับสวยงามบรรยากาศดีมากนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดนะครับ